โอ้ ช่างเตี้ย ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อู่ช่างเตี้ยครับ มา ไอ มาดัดแปลงครับ เรามาดัดแปลงไอทำเซฟเกียร์ครับ ก็ มันมัน ของของดัดแปลงนี่มันยากนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆก็เลย ก็มันมันมันไม่ได้มันก็ต้องจอดคอยก่อนเนาะ จอดให้ช่างเตี้ยว่างก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยไปล้าง ค่อยไปล้างค่อยไปอะไร นี่ มันเป็นลักษณะนี้ เราก็เชื่อมทำหาไป แต่ของใหม่ก็มีขายครับ ของใหม่ก็ประมาณ ของใหม่ ประมาณพันกว่าบาทครับ ก็เลยเรามาดัดแปลง ดัดแปลงให้ช่างเตี้ยดัดแปลงให้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวช่างเตี้ยก็ทำให้ครับแต่ช่วงนี้เขายังไม่ว่าง เราก็ใจเย็นๆไปคอยกันไปครับ กับเจ้าหกล้อมิกกี้เมาส์ สายลมสายลมเล็กๆไม่รู้ละหานทรายมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ ต้องไปอู่ชายใหญ่ ไปอู่ชายใหญ่ หกเหลี่ยมถอดออกมาแล้วก็หาอะไรมาจับ ให้มันแน่น อ่ะ เจ้ามิกกี้เมาส์ครับ จอดยาวเลย คือถ้าเราจะเอามาทั้งชุดก็ สี่พัน กว่าบาทเนาะ สี่พัน กว่าบาท มาเราไม่เอาสาย เอาเซฟเกียร์มาใหม่เลยเอามาทั้งชุดเลย สี่พัน กว่าบาท เอามาประกอบใส่ แต่เราไม่มีเงินครับ นี่ ช่างเตี้ย ช่างเตี้ยยังไม่ว่างครับ ช่างเตี้ยทำรถกระบะนี้ก่อน แปลงจับน็อต นี่ก็คัสซี ที่จะ ประกอบหกล้อ ช่างเตี้ยก็จะสร้างเป็นดัม ช่างเตี้ยบอกว่า ทำไม่ยากหรอก เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่างั้น
นี่ขึ้นมา ขอเอาลงก่อนนะ
หัว ขูดสีไว้หมดแล้ว ช่างเตี้ยขูดสีไปหมดแล้วคันนี้ทำก็ โอ้ ขูดสีขูดอะไรไปหมดตรงไหนที่มันบุบก็เคาะ หา ขนเยอะ กระบะ กระบะ แบะ ขนมันเยอะขนมันสูง ใส่ทีละห้าตัน
เดี๋ยวเอาค้อนมาตีมาถึง
แม็กไรเดอร์ มาที่อู่ช่างเตี้ยครับอ่าแล้วก็ เดี๋ยวไปดูช่างเขาจะทำยังไงเนาะ เขาจะ หาเหล็กทำให้เราใหม่หรือเปล่าหรือว่าแบบไหน แก้ปัญหากันไปนะครับ ซื้อใหม่ก็แพง เตี้ยบอกว่าเดี๋ยวว่างก่อน เดี๋ยวจะทำให้ ก็ต้องทำรถคันนี้ให้เรียบร้อยก่อน ทำรถกระบะคันนี้ให้เรียบร้อยก่อน ก็ไม่ยากครับ ไอ้ ทำเหล็กชงเหล็กฉากจับนงจับน็อตได้ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ หลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ